จังหวัดหนองคายสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพในรูปแบบออนไลน์ จัดหางานจังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ ZOOM Meeting ภายใต้โครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน เพื่อเป็นการสร้างความร่วมมือและขยายเครือข่ายในการดำเนินงาน ด้านการแนะแนวอาชีพอย่างกว้างขวางและทั่วถึง วันที่ 20 สิงหาคม 2564 ที่ห้องประชุมสำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคาย นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม สร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพ ปี 2564 ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ ZOOM Meeting ภายใต้โครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงานที่กรมการจัดหางาน โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น นายปรีชาอินทรชาธร จัดหางานจังหวัดหนองคายกล่าวว่า จากการที่กรมการจัดหางานมีภารกิจในการจัดการแนะแนวอาชีพแก่นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ให้สามารถเลือกอาชีพได้ตามความรู้ ความสามารถอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภารกิจในการแนะแนวอาชีพให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาจำเป็นต้องได้รับการแนะแนวอาชีพ แต่ขาดอัตรากำลังและเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องอาศัยครูแนะแนวตามสถานศึกษาต่างๆเป็นผู้ช่วย ซึ่งครูแนะแนวเหล่านี้หากมีการรวมตัวกันดำเนินงานเป็นเครือข่าย ประสานงานกันกับกลุ่มการจัดหางานอย่างใกล้ชิด จะทำให้การแนะแนวอาชีพเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กรมการจัดหางาน โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคาย จึงได้จัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อสร้างความร่วมมือและขยายเครือข่ายในการดำเนินงาน ด้านการแนะแนวอาชีพอย่างกว้างขวางและทั่วถึง เพื่อให้ครูแนะแนว หรือบุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านการแนะแนวในสถานศึกษา ได้สร้างความร่วมมือและพัฒนาเครือข่ายการแนะแนว ให้ได้รับความรู้ความเข้าใจในกระบวนการแนะแนวอาชีพ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านข้อมูลการแนะแนวอาชีพ โดยใช้เครื่องมือสำหรับกระบวนการแนะแนว ผ่านระบบบริการส่งเสริมการมีงานทำ ซึ่งจะทำให้ระบบฐานข้อมูลของกำลังแรงงานมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทำให้สามารถพยากรณ์แนวโน้มของกำลังแรงงาน ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคตได้ อีกทั้งผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อันเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้แนะแนวการศึกษาและอาชีพให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย ครูแนะแนวและบุคลากร ผู้ทำหน้าที่ด้านการแนะแนว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต 1 และเขต 2 รวมทั้งสิ้น 40 คน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์